สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
มันขี้ไหลขี้
ขี้แตกขี้แตกไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยค่ะ
โอ้ย โอ้ย แม่มันฟังคน
พี่เมย์พี่เมย์จะกลับบ้าน
ไม่ต้องให้เมย์กินไม่ต้องให้เมย์ก่อน ไม่ต้องให้เมย์
ไหน
ไม่ต้องให้เมย์มีก็ไม่ต้องให้
มา
ไม่ให้
ให้ด้วยให้น้องเมย์ด้วยพี่เมย์ด้วย
ไม่ให้ ไปเอาต้นนู้นเลย
โอ้ พี่ฟอร์มเอากล้วยมาป้อน
กินแล้วเอาไป ไปทั้งวีเลย
เอาไปก่อน
แม่มันหักกันนี้
โอ้โอ้หาเรื่องกับพี่สีตาโอ้โอ้ย เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ อ่ะ สวัสดีครับพี่ฟอร์มอ่ะพี่ฟอร์มให้น้องไอ้นี่ก่อน ให้ให้น้องยกรอๆก่อนให้น้องยกรอๆก่อนเอายกรอๆกับพี่ฟอร์มก่อนไม่เอาไม่เอาเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอารอๆเอารอๆ
ไม่ยอมหยุดแล้ว
ไม่ยอมยกแล้วบอก อุ้ยหลุดมือโอ้ยโอ้ย
มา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  ไม่ได้ให้
นี่นี่กล้วยหนูนี่กล้วยหนู ดูดูดูเห็นสาวๆไม่ได้ค่ะลูกชายเรา ลูกชายเราเห็นสาวๆไม่ได้ค่ะ เสียวเสียวเสียว เสียวมากเลย
ขอบคุณค่าก่อนสาวจ้าเร็ว สาวเอ้ย
เสียวข้างหลังมาก อ่ะหนูอ่ะของหนูอ่ะอันนี้อ่ะน้อยอ่ะน้อยอ่ะ น้อยน้อยงัดทั้งงัดละงัด นี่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  อันนี้นี่
Hello, baby. Wala kaming banana. เลยอ่ะ
มีค่ะมี
Ah, dun bumibili ka ng banana.
ไม่ยอมถ่ายเลย
ไหน
เออหันทางเสียอย่างเดียว
พี่ลิงไก่สั่งบ่ได้เอาเออเยอะนั่นแหละ
ดูมัน พอชนน้อง น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
เราบ่ให้ความร่วมมือเจ้าเลยโม
โอเค
เรายางหันหน้านี้
มาครับมา
ช้างยังเมิน
กอด
กินน้ำกินน้ำ พอยัง พอแล้วพ่อพอแล้วเดี๋ยวแตกอีก พี่ พี่นายพี่นาย เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วเลิกเลิก เดี๋ยวแตกเดี๋ยวถังแตก
เทน้ำทิ้งเลยมันจะกระป๋อแล้ว
รู้แล้วครับโอ้ยเจ้า
เดี๋ยวถังแตก อยากเล่นอยากเล่น มันแฉะอยู่แล้วค่ะเลยไม่อยากให้เล่นเท่าไหร่
ป้อนได้เลยครับมาป้อนได้เลย
เอาไปไอ้ดินช้าเร็วเอาไว้
เข้ามาเลยครับป้อนตัวเล็ก
ถอยก่อนถอยก่อน เริ่มนี่นะ เล่นขี้ต่มแล้ว ซีตา ซีตาไปไหนแล้วโดนจ่อยไล่ไม่รู้ไปไหนแล้ว โดนลูกชายแล้วไล่ไม่รู้ไปไหน ค่อนบรรยากาศค่อนข้างครึ้มนะคะ ค่อนข้างครึ้มเพราะว่า ดูดูทำดูทำ โอ้โห เราดูพี่สีตาพี่สีตาเล่นอะไรไม่รู้ ตา สีตามานี่ลูก อะไรเล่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 สีตาสีตาสีตา ไปดักแล้วดักพี่สีตาไว้แล้วดักพี่สีตาไว้ ดักพี่สีตาไว้
ลูกช้าง ลูกช้าง
สวัสดีครับก่อน เร็ว โอ้ขี้โกงเลยไม่หวัดดีครับเลย เออสวัสดีครับแล้ว
อ้าวน่ารักจังเลย ป้า เอาแบงค์ไปซื้อ ตรงนี้ เอาก็ไม่มีเหรอ
มีค่ะฝั่งนู้นค่ะ
ก็มีอยู่ตรงนี้อยู่นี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 ่
อืมอาหารเรื่องพี่สิ <laughs> สวนสนาม หาเรื่องให้น้องเลยฮะ
ไงตัวเล็กน่ารักนี่ไง ป้า
<laughs>
นี่ไง
แม่คะ คะ
มีกล้วยมีอ้อยครับขายครับผม
ว่าใหญ่เลย
เอาไหมเอาพี่ช้างไหมนี่ อ๋อพี่ช้างหิว
ดูขาดิวันนี้แบบนี้
พี่ช้างหิวโอ้หิวมากเลย
แล้วก็ไปได้ไง
เป็นไรลูก หึ น้องร้อนนะน้องร้อนไปยืนร่ม แล้วพี่อะไรลูก
ไปไหนเนี่ยน้ำก็อยู่ นะคะน้าคุณหมอนะแม่ น้าก็คุณหมออยู่นี่เอง
เป็นไรเป็นไร เป็นไรลูกอ่ะหนูนอนหรือยัง ฮะเอาวันนี้หนูนอนหรือยังครับ คนเก่งไม่นอนหรือยังเอ่ย อืมดูดูเอาขี้ดินไปอุ้ยเอาขี้ดินไปใส่หูทำไม เอาขี้ดินไปใส่หูทำไม ครับ หนูไม่ชอบอะลูก หนูลูกชายเราไม่ชอบอะไม่ชอบให้ช้างเชือกนั้นมาใกล้คุณแม่ <laughs> เป็นไรหนูไม่ชอบนะถ้าหนูไม่ชอบหนูจะให้แม่ทำไงล่ะครับ อ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะอ่ะนั่งนั่งนั่งให้แม่ดูก่อน นั่งลงเลย อ่ะน้อยนั่งลง ไม่เอาไม่งอนแบบนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะนั่งก่อนนั่งลงนั่งลงคุยกัน นั่งลงคุยกับแม่ก่อนเร็วลูกเร็วเอาคนเก่งเร็ว อ่ะน้อยแม่นั่งยังไงวะนั่งหล่อยังไงวะ เป็นไรครับ ลูกชายเรา เห็นมีตัวผู้เชือกอื่นมาใกล้ๆคุณแม่แล้วแบบ เกิดอาการไม่พอใจ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มีงอนงอนน้อยๆ ฝากด้วยนะคะแม่ๆท่านใดที่เล่น TikTok นะคะฝากติดติดตามกดหัวใจนะคะ TikTok พายบุญหลายจ่อยไว้ด้วยละกันนะคะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งนะคะช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะคะ ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะสนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะที่เพจพลายบุญหลายจ่อยเราเลยนะคะ เพื่อสมทบทุนค่าอาหารน้องบุญหลายจ่อยคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยละกันนะคะช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ